มาพบพระพิฆเนศ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพบูชาและก็มีประสบการณ์ มาเสมอๆ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพบูชาและก็มีประสบการณ์ มาเสมอๆและเมื่อไหร่ไปที่ไหนเห็น พระพิฆเนศต้องบันทึกภาพต้องถ่ายภาพ มาเก็บไว้ มาไว้ชม เห็นแล้วก็ชื่นใจ ไปที่ไหนก็ชื่นใจ และเมื่อไหร่ไปที่ไหนเห็น พระพิฆเนศต้องบันทึกภาพต้องถ่ายภาพ มาเก็บไว้ มาไว้ชม เห็นแล้วก็ชื่นใจ ไปที่ไหนก็ชื่นใจ และพระพิฆเนศที่เราเห็นอยู่นี้นะครับต้องบอกว่า เป็นรูปแบบเฉพาะ เฉพาะอะไรครับ เฉพาะตนเฉพาะคนเฉพาะบุคคลอันนี้เฉพาะร้านนี้นะครับอันนี้เป็นร้านกาแฟที่อร่อยมากเลย ผมมารับประทานบ่อยครับ นำภาพมาฝากครับ บารมีพระพิฆเนศ อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นกำลังใจให้เราทำดี เพียรพยายามไปสู่ความเจริญความสำเร็จ นำมาให้ชมกันครับดีใจดีใจครับสบายใจเห็นแล้วบันทึกภาพมาฝากครับ